สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับพอดีมาซ่อมปั๊มน้ำที่บ้านนะครับน้ำเนี่ยมันรั่วที่ pressure switch นะครับเทปพันเกลียวเนี่ยมันยุ่ยหมดแล้วนะครับแล้วก็จะต้องทำการเปลี่ยนเทปพันเกลียวเข้าไปพันใหม่นะครับแล้วทีนี้นะการเอาเทปไปพันเกลียวเนี่ยมันพันไม่ได้นะครับพันพันยากนะครับเพราะว่าที่เนี่ยมันแคบนะครับเห็นไหมครับผมมันพันไม่ได้มันเข้าไปพัน แบบเป็นแผ่นกว้างของตัวเทปพันเกลียวเนี่ยทำไม่ได้เลยซึ่งก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับหรือว่ากำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะแก้ปัญหายังไงกันดีให้เราสามารถพันเทปพันเกลียวได้ง่ายนะครับเหมือนกับการพันแบบปกติเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็มีทริคไอเดียดีไว้ง่ายๆนะครับในการแก้ไขปัญหานี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับผมให้เราลองเดินหาเศษไม้เล็กๆนะครับกิ่งไม้หรือว่าไม้อะไรก็ได้นะครับเล็กๆมาสักหนึ่งท่อนเล็กๆนะครับ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับต่อไปผมก็จะเอาเทปพันเกลียวเนี่ยมาพันเข้ากับกิ่งไม้เล็กๆที่ผมเอามานี่เลยนะครับพันหลายๆรอบนะครับตามที่เรากะว่าจะเอาไปพันที่เกลียวท่อของเราแล้วเนี่ยมันจะพอดี ก็ได้แล้วครับผมผมก็จะนำมาพันที่เกลียวท่อของปั๊มน้ำตรงนี้กันเลยผมก็จะหมุนวนไม้ที่พันเทปไปรอบๆท่อเลยนะครับ พอดีตอนเอาเทปพันเศษไม้เนี่ยพันผิดด้านไปหน่อย ต้องหมุนพันอีกด้านหนึ่งเวลาพันนะครับให้เราพันเกลียวตามแนวเกลียวที่เราจะหมุนเข้าด้วยนะครับ ก็โอเคครับผมเรียบร้อยต่อไปนะครับผมก็จะนำ pressure switch นะครับมาใส่เข้าตามเดิม ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นอีกวิธีอีกที่ไอเดียง่ายๆนะครับ ของการแก้ไขปัญหาในการพันเทปพันเกลียวท่อในที่แคบตามช่องแคบๆแบบนี้นะครับ ในวิธีการแก้ไขปัญหาแบบนี้เราก็สามารถนำไปใช้กับการพันเทปแบบอื่นๆก็ได้นะครับ พันเทปสายไฟในช่องแคบๆอย่างนี้ ก็สามารถนำไปต่อยอดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของเราได้ใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้ครับก็ลองนำวิธีการแก้ไขในคลิปนี้ไปทำการแก้ไขปัญหากันได้นะครับ คลิปนี้ก็คิดว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเลยนะครับผม ผมก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ